กวาดให้เอี่ยม จะได้ ให้หมดทุกเม็ดอืม
ต้องละเอียดมากไหมคะแม่หรือว่า
โขกไปเลยโขกให้หยาบโขกให้แหลกเลยอ่ะแหลกหยาบหยาบอ่ะ มันไม่เละอ่ะ ถ้าไม่โขกมัน
ไข่เหลือฟอง เดี๋ยวไม่ค่อยไปซื้อไข่หมด ดีเหลือฟองนะ ได้อยู่
ข้างล่างข้างล่างหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว ไอ้โต๊ะไม่เปิดอะเมื่อกี้ไป
น่ากินน่ากิน นี่แหละวิธีทำลูกโขลก เอาช้อนตักลงไปโอเค โอ้สวยมาก
คลุกเลย
เออคลุกเลยลูก เอาไปทอดได้เลย ใส่ได้เลยทีละหลายแผ่นได้กะเอา ช้อนละช้อนละกองละกอง
สุกยังไวเลย
อ่า พอแค่กลับแล้วมันก็ มันก็แบนของมันเองมันจะแบนพอดีพอดีอ่ะโดยที่เราไม่ต้องไปกดมัน แล้วมันจะนุ่มกลาง กรอบนอกนุ่มใน
โอ้สุกไวมาก
เตรียมจานได้เลย
เอาตะแกรงเอาตะแกรงนี่
ทอดนาน อ่า เอาตะแกรงมาวาง จะได้สะเด็ดน้ำมันเพราะมันดูดน้ำมันพอสมควรแล้วข้าวโพดอะช้อนเลยช้อนกลับเลยอ่า อันไหนที่สุกก่อนก็ตักขึ้น กลับไปกลับมาพอ เราก็ลองเอาตะหลิวกดดูก็ได้ข้างในยังขาวอยู่ก็ พลิกไปพลิกมาแค่นั้นเอง แต่วันสุกง่าย เอาแค่สุก น้ำมันใส่ดีเนาะ
มันทอดข้าวโพดมันจะแบบติดกลิ่นข้าวโพดมาด้วยอะพอทอดเสร็จอะ ไปเอามาไปเอามาผัดกะเพราหอมเลย
อืม อืม ทอดข้าวโพด ต้มยำยังเหลืออันนี้ แกงปลาดุก ใบยอ นี่ของนักเรียนน่องไก่ทอด น้ำจิ้ม
มาหน่อยเดียวเดี๋ยวไปกินกาแฟตักมาหน่อย
กินเลยกินเลยเทเลย
ก็ นี่หน่อยเดียว กลางวันก็เอาข้าวใหม่กินหน่อยพอ
เออเพราะข้าวใหม่มัน กำลังดงเลยตักยังไม่ได้ อร่อยเนี่ยเห็นไหม
เห็นปะ